ที่ทำการปกครองอำเภอเชียงกลาง ตั้งอยู่ในอาคารที่ว่าการอำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน สังกัดกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่ที่ถนนอดุลเดชจรัส เลขที่ แปดสิบหก หมู่ สิบเอ็ด ตำบลเชียงกลาง อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน หก ตำบล หกสิบ หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลเปือ ตำบลเชียงกลาง ตำบลพระพุทธบาท ตำบลพระธาตุ ตำบลเชียงคาน และตำบลพญาแก้ว อำเภอเชียงกลางเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่พักเที่ยง อยู่ภายใต้การอำนวยการของนายรุ่งโรจน์สถาน นายอำเภอเชียงกลาง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่ขับเคลื่อนงานบริการของอำเภอเชียงกลางดังนี้ งานด้านทะเบียนและบัตร งานอำนวยความเป็นธรรม ศูนย์ดำรงธรรม งานบริหารงานปกครอง งานความมั่นคง งานสำนักงานอำเภอ งานการเงินและบัญชี ที่ทำการปกครองอำเภอเชียงกลางมีการยกระดับการบริการให้ได้มาตรฐาน และเป็นศูนย์ราชการสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย เมื่อผู้ใช้บริการมาถึงที่ว่าการอำเภอเชียงกลางจะพบกับสถานที่ร่มรื่น มีพื้นที่จอดรถสำหรับบุคคลทั่วไปแยกออกจากที่จอดรถสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ มีทางลาดสำหรับผู้พิการ ห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขอนามัย ห้องน้ำผู้พิการมีการติดตั้งสัญญาณเสียงกรณีมีเหตุฉุกเฉิน มีจุดประชาสัมพันธ์และคัดกรองเอกสารเพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการให้บริการโดยไม่ร้องขอสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านจากผู้มาใช้บริการ จัดทำป้ายบอกตำแหน่งจุดให้บริการ ออกแบบผังงานภายในอาคารอย่างชัดเจน มีระบบบัตรคิวอิเล็กทรอนิกส์ บัตรคิวกระดาษ และบัตรคิวออนไลน์เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้มาใช้บริการ มีจุดบริการน้ำดื่มและเก้าอี้สำหรับผู้พักคอยของผู้มารับบริการ ในแต่ละจุดบริการจะมีป้ายชื่อบอกตำแหน่งและเบอร์โทรของผู้ให้บริการอย่างชัดเจน มีพื้นที่ห้ามสูบบุหรี่ มีจุดประเมินความต้องการและความพึงพอใจในรูปแบบออนไลน์และกรอกลงในกระดาษเพื่อให้ได้กลุ่มตัวอย่างที่มีความหลากหลาย นอกจากนี้ที่ทำการปกครองอำเภอเชียงกลางยังมีมาตรการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและพลังงานอย่างยั่งยืน โดยเริ่มจากบุคลากรในสังกัดทำการคัดแยกขยะ มีการนำกระดาษที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้ง มีการปิดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่ไม่จำเป็นในช่วงเวลากลางวัน ทั้งนี้ยังมีแผนผังขั้นตอนในการปฏิบัติงาน ป้ายกำหนดระยะเวลาในการปฏิบัติงาน และค่าธรรมเนียมในการให้บริการอย่างชัดเจน จากการค้นหาปัญหา อุปสรรค และประเมินความต้องการของผู้มาใช้บริการ ที่ทำการปกครองอำเภอเชียงกลางได้ออกแบบ คิดค้น หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้มีความโดดเด่นและพิเศษกว่าศูนย์ราชการแห่งอื่น โดยเพิ่มช่องทางการให้บริการผ่าน Facebook ไลน์ Official Account ทางนี้ยังได้ใช้แอปพลิเคชันไทยดีมาให้บริการในการคัดสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน โดยไม่ต้องมาที่ทำการปกครองอำเภออีกต่อไป เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกสบายให้แก่ประชาชน หรือให้บริการประชาชนผ่านทางแอปพลิเคชัน โดป้า Citizen Service ซึ่งรวบรวมงานบริการสำคัญของกรมการปกครอง เช่น การออกหนังสือผ่านแดน การขอใบอนุญาต การต่อใบอนุญาต งานบริการด้านทะเบียน เพื่อให้ประชาชนใช้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการให้บริการประชาชนณจุดเดียวในรูปแบบออนไลน์ ผ่านทางเว็บไซต์อำเภอ ดอท คอม เพื่อเข้าใช้บริการ e-Service Center ต่างๆ ได้อย่างเบ็ดเสร็จ เช่น บริการจองคิวทำใบขับขี่ออนไลน์ การขอรับกล้าไม้ออนไลน์ การขอใช้น้ำประปาในเขตต่างจังหวัดเป็นต้น นอกจากนี้ที่ทำการปกครองอำเภอเชียงกลาง ได้บูรณาการกับหน่วยงานทุกภาคส่วน ในการพัฒนาการให้บริการและเตรียมความพร้อมเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆ อาทิเช่น โครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเคลื่อนที่ โครงการบำบัดผู้ป่วยติดยาเสพติด การอบรมป้องกันภัยพิบัติต่างๆ มีแผนบริหารความต่อเนื่อง เพื่อป้องกันการเกิดภัยในภาวะฉุกเฉิน แก่ประชาชนที่มาใช้บริการ วิสัยทัศน์ของอำเภอเชียงกลาง ประเพณี วัฒนธรรม นำสังคมอยู่ดีมีสุข มั่นคง ปลอดภัยในชีวิต มีเศรษฐกิจแบบพอเพียง พันธกิจ ประกอบด้วย หนึ่ง ดูแลรักษาอนุรักษ์ และส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น สอง เสริมสร้างความสามัคคีในชุมชน เพื่อให้มีส่วนร่วมในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน สาม บริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่ออนุรักษ์ต้นน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์ สี่ ส่งเสริมการผลิตสินค้าทางการเกษตรปลอดภัย และส่งเสริมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรที่ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค ห้า ส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจแบบพอเพียง หก ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ หรือการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนมากยิ่งขึ้น จากการพัฒนาระบบการให้บริการ การทำงานโดยคำนึงถึงประชาชนเป็นหลัก ที่ทำการปกครองอำเภอเชียงกลาง จึงได้พัฒนาและปรับปรุงตามวัตถุประสงค์ของศูนย์ราชการสะดวก ที่มุ่งเน้นการให้บริการที่เป็นเลิศ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับความสะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงง่าย ได้ปฏิบัติภารกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้ประชาชนโดยไม่มีมิติเรื่องเวลาและสถานที่ พร้อมปฏิบัติงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ทำให้ประชาชนทุกข์น้อยลงและสุขมากขึ้น อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย